ที่นี่คือทะเลสาบมังกร Bipenggou ครับ เดี๋ยวเราต้องเดินไปรอบๆตรงนี้ครับ แล้วก็ไปขึ้นรถอีกทีตรงนู้น เขาก็จะเปลี่ยนสีตั้งแต่สีเขียวนะครับ แล้วก็ออกมาเป็นสีส้ม แล้วก็เป็นสีเหลือง สวยงามมากๆ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิวหนึ่งนะที่สวยงามมากๆนะครับ นอกจากที่จะเป็นวิวฝั่งนี้ละเนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเลสาบนะ แล้วก็มีวิวภูเขาที่มีหิมะอยู่ข้างบน สวยมากๆครับนะ โอเค Bipenggou อันนี้คือทะเลสาบมังกร นี่ก็เป็นอีกมุมนะ เขาเป็นสะพานที่เราเดินข้ามไปนะครับ แล้วก็เป็นวิวที่เป็น น้ำตกสวยมากๆ ดูดิ นะ